ในขณะนี้พรรคการเมืองต่างๆก็เร่งหาเสียงการเลือกตั้งกันนะคะไปดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้กันยังคงเป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะหลังจากมีผลโหวตว่านายอภิสิทธิ์นั้นมีคะแนนนิยมที่เพิ่มขึ้นนะคะยิ่งก็ทำให้ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะแต่หลายคนก็บอกว่ายังไม่วางใจเพราะว่าบางพื้นที่นั้นก็เริ่มที่จะมีการใช้กระสุนแทนกระแสกันแล้วค่ะ นายสมชาติประดิษฐ์พรผู้สมัครเลือกตั้งเขตสี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ลงพื้นที่ชุมชนใต้โค้งตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินพบปะประชาชนในชุมชนซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของนายสมชาติของทุกการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งครั้งนี้ก็ยังคงได้รับการตอบรับจากชาวบ้านเช่นเดิมแล้วก็ยิ่งสร้างความมั่นใจมากขึ้นหลังจากที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคก็สอดคล้องกับผลโพลโหวตนายพิสิทธิ์เพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ค่ะซึ่งนายสมชาติก็ยังคงเดินหน้าหาเสียงเพื่อขอคะแนนเสียงอยู่ แล้วก็ดันให้นายพิสิทธิ์นั้นเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ในเขตเลือกตั้งที่สี่ยังคงมีคู่แข่งสำคัญก็คือเจ้าของเก้าอี้อย่างนายพันศักดิ์บุญแทนค่ะครั้งนี้ก็ย้ายจากพรรครวมไทยสร้างชาติมาสังกัดพรรคภูมิใจไทยแทนนอกจากนี้ก็ยังมีผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคไทยรวมพลังพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนและพรรคพลังประชารัฐที่จะมาร่วมแบ่งคะแนนในเขตการเลือกตั้งนี้นะคะซึ่งก็มีพรรคลงชิงเก้าอี้กันรวมเจ็ดพรรคค่ะ ไปดูที่จังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่ต้องลุ้นอย่างเขตสองซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งนายจุรีนุ่มแก้วลงสมัครแม้กระแสจะดีแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ยังคงเดินหน้าหาเสียงอยู่แล้วก็ใช้ช่องทางออนไลน์ค่ะเนื่องจากว่าการเลือกตั้งเมื่อปีหกหกมีผลโพลสำรวจเช่นเดียวกันแต่ก็กลับพลิกโผออกมาในช่วงสัปดาห์สุดท้าย ท่ามกลางการหาเสียงของหลายพรรคการเมืองในจังหวัดสงขลาก็มีการกระแสการรวบรวมข้อมูลว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการใช้กระสุนแทนกระแสกันแล้วจึงเรียกร้องให้กกต.ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
มันต้องไม่รู้จะสู้กระสุนได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็พยายามเดินและพยายามเรียกร้องให้คนรอบนี้ช่วยกันมากจริงๆเพื่อที่จะให้กระแสมันทัดทานกับกระสุนได้ กังวลไหมกังวลเพราะครั้งที่แล้วก็เป็นบทเรียนหนึ่งครั้งแล้วว่าเราก็กระแสมาโพมาแต่สุดท้ายก็ไปพลิกในช่วงจังหวะสัปดาห์สุดท้ายซึ่งครั้งนี้ก็มีความกังวลเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ารอบนี้มันความตอบรับมันดีมากก็คาดหมายว่าให้สิ่งเหล่านี้มันจะสามารถทะลุทะลวงการซื้อเสียงไปได้
แล้วก็ใช้นโยบายของทั้งผู้สมัครและพรรคในการ จูงใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องในการเลือกเรา
อือ
ครับ
แต่เวลาที่เหลืออยู่คุณหมอจะจะทำยังไงให้มันเข้าถึงชาวหาดใหญ่การนำเสนออย่างเงี้ย
ครับก็ก็แน่นอนครับทั้งออนไลน์และ on ground เนาะออนไลน์เราก็ปล่อยไป ตามสื่อโซเชียลต่างๆ แต่ on ground ก็มีความหมายมากครับ สามสิบ วันไม่น้อยนะ ที่จะเดินหลังจากนี้
ส่วนจังหวัดสตูลการหาเสียงก็เข้มข้นทั้งสองเขตเลือกตั้งอย่างเขตหนึ่งนายพิรพัฒน์รัชกิจประการผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยลงพื้นที่พร้อมกับนายพิบูลรัชกิจประการที่ขยับไปเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อไปยังเกาะปูยูก็เป็นทางเลือกคนรุ่นใหม่บวกกับบารมีรุ่นใหญ่ที่คอยประกบขอคะแนนรักษาเก้าอี้ของพรรคเอาไว้แต่ก็ยังต้องสู้กับคู่แข่งคนสำคัญอย่างนายวัชรพงษ์เกษาทายาทกำนันเกตชาติจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่มีฐานเสียงในพื้นที่หนาแน่นเช่นกัน ขณะที่เขตเลือกตั้งที่สองนายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์พรรคภูมิใจไทยยังคงเดินหน้าหาเสียงอย่างหนักเพื่อป้องกันแชมป์ค่ะท่ามกลางคู่แข่งทั้งจากประชาธิปัตย์พรรคประชาชนและพรรคกล้าธรรมที่ต่างส่งขุนพลรุ่นใหม่และก็นักการเมืองมากประสบการณ์ลงมาเขย่าบัลลังก์แชมป์ค่ะ